สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ skin ของลุงเกลนั่นเองนะครับ มือปราบสควีกแน่นอนผมจะมารีวิว skin นี้ อ่า มาดูทางด้านรูปลักษณ์กันเลยดีกว่านะครับ ลุงเกลเนี่ยจะเหมือนใส่กับอ่ากล้องอินฟราเรดหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะสวมหมวกแล้วก็มีตาสัญลักษณ์อ่าคล้ายๆกำจัดสควีกนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาคือมือปราบสควีกนั่นเองนะครับสควีกคือตัวไหนก็คือเจ้าตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ อ่า สควีกนี่น่าจะอยู่ระดับ mythic ละมั้ง นี่นี่นี่สควีกตัวนี้เลยนั่นเองนะ อืม ซึ่งแน่นอนว่า skin นี้เนี่ยน่าจะมีความเชื่อมโยงกับตัวสควีกนั่นเองนะครับ โอเค แน่นอน เราจะมาเล่นด่าน ซูเปอร์จีน่าแบบ แบบ แบบ แบบคู่แล้วกัน แบบคู่นะ เพราะว่ามันแบบกว้างดี มาดูทางด้านการโจมตีปกติกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ คล้ายๆกับการปล่อยอ่าสควิกออกไปนั่นเองนะ การโจมตีมันจะเป็นสีฟ้าๆอ่า มาหมุนอะไรฮะ เอ็งจะหมุนอะไรอืม เฮ้ย skin อะไรวะน่ะ อย่าได้หวั่นเกรง อย่าได้หวั่นเกรง มาดิ อย่าได้หวั่นเกรง อย่าได้หวั่นเกรง ให้สองยังยัง ยังไหว อือหือ มุมไม่ค่อยดีว่ะ ตรงนี้ตำแหน่งไม่ค่อยดีนะครับ คือมันเป็นทางตรงนั่นเองนะ เราจะเสร็จอ่าตัวไพเพอร์เอาได้ โอ้ผมเกือบตาย ฮิว ดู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 เดี๋ยวผมจะรอเขาจังหวะมาใกล้ๆแล้วก็ปล่อยถ้าไม่ตาย บอกเลยฮาแน่ <laughs> รอรอ อี อีกอีกทีใกล้ๆซับ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เอา เอาดิ มาดิ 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 ไล่ไปก่อน <laughs> ลบ เพื่อนเราเกิด สวย มันเป็นการคำนวณที่ ผมคิดไว้แล้วไงคุณผู้ชม เออ แล้วเพื่อนเราก็รู้หน้าที่ด้วย เออ ดี ดีแล้ว โอเค เราจะเล็งไปที่ตัวบนก่อนนะครับ น่าจะเอาง่ายกว่า โอเค มันตายแล้ว เราจะเอาตัวซ้าย เพราะว่าเขาอยู่ตำแหน่งที่แย่มาก นั่นไง พลาดแล้ว เราจะเอาตัวบนนี่โอ้โห เมื่อกี้เนี่ย ถ้า ถ้าผม ถ้าผมปล่อย ถ้าไม่ตายแล้วทำให้เขาเนี่ยออกจากวงไปเนี่ย เราชนะแบบแน่ๆเลยนะ ผมมั่นใจเลย ช็อตเมื่อกี้ มาต่อกันเลย ผมบอกเลยว่าลุงเกลเนี่ยเป็นตัวที่แข็งแกร่งนะ เอาตรงๆ แต่ว่าต้องเลือกด่านที่เหมาะกับเขาด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยแสดงประสิทธิภาพ ได้เต็มที่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเลือกด่านไม่ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่ายับเยินแน่นอน อืม มันอาจจะเล่นได้แหละ แต่ว่ามันเราอาจจะแสดงประสิทธิภาพของเขาเนี่ยได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะ ก็พยายามเลือกด่านที่ดีแล้วกันนะ ดีต่อตัวเอง แล้วก็ดีต่อต่อบอลเลอร์ด้วย อย่างผมเนี่ยชอบด่านศึกปัจจนาแบบคู่นั่นเองนะ ผมก็พยายามจะเล่นศึกปัจจนาแบบคู่ให้เยอะๆ นี่ไง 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 ตำแหน่งผมได้เปรียบนะ ผมก็เลยเข้ากล้าเล่นหน่อย โอเค ไอตัวนี้มันคือบล็อกใช่ไหม skin มันเท่ดีนะ <laughs> แต่หัวก็ใหญ่เกิน <laughs> เราสามารถเลือกยิงได้นะ อืม ผมสามารถ แบบอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย คือ เราใช้พลังดวงดาวที่มัน slow ได้มานะ ทำให้ผมเนี่ยยิงต่อได้เรื่อยๆ ไม่ต้องไปหวั่นเกรงศัตรูเลย อืม ตายนั่นน่ะ อืม ไม่ถึง ตาย เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว โอ้ผมโดนหลอยอย่างนี้ ไม่รอดเลย พลาดจัดเลยช็อตนี้ ไม่ใช่ตัวจริงว่ะ โอ้ย เล่นเอาผมหวั่นเลยนะ สวย เพื่อนแบก ขอบใจมากโซเฟีย เองทำให้เราได้ถ้วย มันอยู่นี่ ผมดักไว้ก่อน ผมดักไว้ก่อน ผม slow ไว้ ผม slow ไว้ ผม slow ไว้ โอ้โห หมดแล้วนะ ผมแพ้ละ หมดละ ไม่มีปาฏิหาริย์ครับ นอกจากจะมีสายฟ้าเยอะ โอเคครับ มา เมื่อคืนนี้ผมบอกเลยว่าฝนตกหนักมาก ตกยาวนานเลย ตอนนี้ก็ยังไม่หยุด ก็ยังปล่อยๆอยู่นั่นเองนะ แน่นอนผมเปิดหน้าต่างไว้ เปิดไม่ใช่รับลมรับอะไรหรอกนะ เออ เปิดให้ยุงเข้า <laughs> โอ้ แล้วกัดกูด้วยนะทีนี้ <laughs> ชิบหาย เอาละ ถ้าเกมนี้เราชนะเนี่ย เราจะขึ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้วยนั่นเองนะครับ ตำแหน่งไม่ค่อยดีเลยนะ เอ้า สวย เท่ากับว่าเราได้ถ้วยแล้วนะเนี่ย นะ เราไม่น่าจะสู้ไหว เราไม่น่าจะสู้ไหว ไม่มีปาฏิหาริย์แน่นอน นั่นไง โอเค ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเล่น skin ของลุงเกล มือปราบสควีกนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าต้องเลือกด่านเล่นด้วยนะสำหรับลุงเกล ผมไม่แนะนำว่าไปด่านที่ตัวเองไม่ถนัดหรือว่าตัวของลุงเกลเนี่ยเขาเล่นยากนั่นเองนะ เออ ไปด่านที่ตัวเองถนัดแล้วก็ตัวของ brawler เนี่ยเล่นได้ดีกว่านั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าอยากไปด่านที่ไม่ถนัดเนี่ยควรจะมีเพื่อนเพื่อนที่ไว้ใจได้ไปด้วยนั่นเองนะ เออ เพราะว่ามันจะช่วยกลบจุดนี้ได้บ้างนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงประมาณนี้ดีกว่านะครับ ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องเพื่อนเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ไม่มีเพื่อนร่วมทีมด้วยดิเออ นะ โอเค ปิดคลิปแล้วกันนะ